อันนี้ครับการสวัสดีไปถึงพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่จะติดตามรับชม คลิปวิดีโอนะครับของภูมิพัฒนาฟาร์มเนาะ วันนี้นะครับภูมิก็ได้มีโอกาสมา หาวัตถุดิบไปป้อนโรงงาน <laughs> หรือว่าหญ้านะครับเนาะไปให้ น้องงามตาน้องพารวยกินเนาะนะครับ ก็ได้มา อยู่ที่โคกหนองนานะครับ เป็นโคกหนองนาที่ได้มาตรฐานมากๆเลยมีที่อยู่ประมาณสิบกว่าไร่เลยทีเดียวเนาะนะครับ เพิ่นเฮ็ดเต็มพื้นที่พี่น้องนะครับเฮ็ดโคกหนองนาเต็มพื้นที่เลยนะ บ่ว่าจะเป็นหนองนะครับตั้งหลายหนองพี่น้อง เป็นโคกนะครับโคกเพิ่นก็ไว้ถ้าปลูกบ้านเนาะนะครับ แล้วก็อีกแห่งก็เป็นสำหรับ ที่พักผ่อนหย่อนใจรับแขกที่เพิ่นมา เยี่ยมชมโคกหนองนาเนาะนะครับอ่ะพาพี่น้องนำชมรอบๆบริเวณก่อนแล้วกันนะครับ บริเวณนี้เพิ่นก็ปลูกนะครับบ่ว่าจะเป็นมะพร้าวนะครับบ่ว่าจะเป็นกล้วยเนาะนะครับ ก็หลายอันหลายแนวเนาะล้อมรอบบริเวณนะครับ ข้างๆนั่นก็เป็นคลองพี่น้องเฮ็ดคลองรอบ ทีเลยทีเดียวเนาะนะฮะ การบริหารนั้นเพิ่นก็ยังทันได้ลงตัวอยู่นะครับแต่ว่ากับ ปลูกนะครับ เอ่อบ่ว่าจะเป็น ผลไม้ต่างๆไว้ก่อนนะนะครับ หน้าเพิ่นก็ทันได้ปล่อยปลาเนาะแต่ว่าส่วนข้างบนนั้นเพิ่นก็เฮ็ด เป็นเล้าไก่ เล้าเป็ดแล้วก็เลี้ยงห่านด้วยนี่นะครับโคกหนองนาเนาะนะครับ คิดว่าโอกาสต่อไปถ้าบริหารดีๆนะเป็น โคกหนองนาที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับ นะมื้อนี้พุ่มก็ได้มาเอานี่แหละครับ ใส่เครื่องตัดหญ้าเนาะนะครับมาตัดเอาหญ้าได้ไปสลายถุงเลยมื้อนี้นะครับ ห้าหกถุงพุ่นละ คิดว่ามื้ออื่น <laughs> น้องงามตาน้องพารวยก็คงสิสบายแล้วนะครับนะ ได้หญ้ากินอย่างอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ อยู่ตรงนี้พี่น้องก็คงที่สงสัยว่าเพิ่นเอาอ่า ไฟมาแต่ใสเนาะเพราะต้องข้ามอ่า ห้วยสีดานะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับบ่ว่าฝั่งพุ่นพุ่มกะ เอ่อฝั่งพุ่มอยู่ฝั่งอ่าเยื้องๆไปอีกฝั่งนู้นแต่ว่าก็ บ่ได้ข้ามห้วยมาฝั่งนี้เนาะ แล้วเพิ่นก็ใช้อ่าไฟฟ้าโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์นะตั้งไว้ เอ่อตามเป็นเสาๆอยู่อ่ารอบ มองรอบที่เพิ่นนี่ละนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเพิ่นตั้งไว้เพื่อเป็นสูบน้ำจากลำธารนะครับจากห้วยสีดาขึ้นมาใส่บริเวณนะครับ อ่าโคกหนองนาพวกนี้แหละนะนะเป็นที่จัดสรรที่ ลงโตมากๆเลยทีเดียวนะพี่น้องเนาะนะพาพี่น้องมานำชมเบิ่งตรงนี้นะครับ โอ้พี่น้องเดี๋ยวไปก็เห็นตะไคร้เป็นพุ่มๆเต็มไปหมดเลยเนาะนะบ่ว่าจะต้นมะพร้าวบ่ว่าจะเป็นต้นกล้วย นานาพันธุ์นะ <laughs> ลมเย็นลมเย็นพี่น้องลมเย็นเนาะนะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันสำหรับสิ่งดีๆภูมิก็อยากให้พี่น้องได้ เห็นเนาะเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กว้างไกลแล้วกันนะครับพี่น้องอาอยากคิดอยากทำ ตามเพิ่นเนาะสำหรับภูมิแล้วก็ คงสิบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้ดอก <laughs> นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวนะครับเฮ็ด เอ่อ ไปค่อยขยายไปเรื่อยๆเนาะบ่ลงทุนมโหฬารทีเดียวเลยนี่เพิ่นลงทุนหลายหลายเงินเลยทีเดียวเนาะหลักแสนนะครับได้ขนาดนี้เนาะอ่ะนั่นก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับพื้นที่นี้นะครับนั่นที่เพิ่นอนุญาตให้ เอ่อมา พาพี่น้องนำชมนะครับเนาะเพิ่นมีซื้อไปบุญแล้วก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่านะครับโคกหนองนานะแปะห้วยสีดา <laughs> เดี๋ยวอยู่ติดห้วยสีดากันแล้วกันเนาะนะครับ เอาลาไปจากพี่น้องไปก่อนแล้วกันสำหรับมื้อนี้เนาะนะครับภูมิก็มา อ่านี่แหละนะมาเอา วัตถุดิบ <laughs> อ่าไปให้น้อง งามตาน้องพระรวยได้กินเนาะนะมื้ออื่นเพิ่นก็สิเอ่อขับถ่ายออกมานะเป็นปุ๋ยคอกให้ภูมิได้ ใส่หัวใส่สวนใส่ไร่ใส่นานะครับโดยที่บ่ต้องไปอาศัยพึ่งพาครับปุ๋ยเคมีต่างๆก็ได้คือกันเนาะนะครับเป็นการประหยัดไปในโตนะครับ อ่ะนะครับก็ต้องขอลาพระจากพี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้ สำบายดีทุกท่านครับ